สร้างรายได้จากการทำวิดีโอสั้น หรือที่เรียกอีกอย่างกันว่า YouTube Short ก็ช่องนี้นะครับเขาจะตัดไฮไลท์คลิปฟุตบอลนำมาตัดต่อแล้วก็อัปโหลดลงในช่องของเขานะครับ เป็นไฮไลท์ฟุตบอลสั้นๆ ใครที่ทำ YouTube Short เนี่ยจะรู้ได้เลยว่าการเข้าถึงจากคนดูเนี่ยมันสูงมาก เนื่องจากพฤติกรรมของคนเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จึงทำให้วิดีโอสั้นเนี่ยเป็นที่นิยม แล้วมันจึงทำให้การเข้าถึงจากคนดูเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าช่องนี้เขาไม่ได้ลงคลิปวิดีโอยาวเลยนะครับ แล้วคลิปวิดีโอสั้นพวกนี้เนี่ยมันสามารถสร้างผู้ติดตามให้ช่องเขาได้นะครับถึง 650,000 sub เลย แล้วเขาจะสร้างรายได้จากการทำ YouTube Short นี้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน สวัสดีครับ ผมตั้งนนคร ช่องของผมจะมาแนะนำเทคนิคและวิธีการหาเงินออนไลน์ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคลิปสั้นหรือว่า Short เนี่ยมันเป็นที่นิยมของคนมากๆเลยนะครับ หากใครที่ยังไม่รู้จัก YouTube Short เนี่ยให้เราลองนึกไปถึงคลิปวิดีโอ TikTok Instagram Reel หรือว่า Facebook Reel นั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการสร้างรายได้จากการทำ YouTube Short ทุกคนลองมาดูช่องนี้กันนะครับผม ช่องนี้เนี่ยมีผู้ติดตามสูงถึง 650,000 คน แล้วผู้ติดตามของช่องนี้นะครับเขาเข้ามาจากการที่เขาดูคลิปวิดีโอ Short นั่นเองนะครับเขาเพียงแค่ไปนำคลิปจากที่อื่น แล้วก็นำมาตัดต่อ แล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการทำ YouTube Short เนี่ยมันยังไม่สามารถสร้างรายได้จากยอดวิวได้ YouTube เนี่ยเขาก็ได้สนับสนุนเงินจำนวน 100 ล้านเหรียญนะครับผมสำหรับครีเอเตอร์ที่ทุ่มเทในการผลิตและสร้างสรรค์
Merry Christmas.
แล้วก็มียอดวิวที่สูงนะครับผมเขาก็จะแบ่งเป็นโบนัสให้นั่นเอง แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาสร้างรายได้จากการทำโบนัสจาก Short นะครับแต่เราจะมาสร้างรายได้จาก Affiliate หรือว่าขายสินค้าของตัวเองในช่องของเรานะครับ เนื่องจากเราจะไม่เน้นยอดวิวที่สูงเหมือนคลิปทั่วไป แต่เราจะเน้นไปที่การเพิ่มผู้ติดตามให้มากที่สุด แล้วเราก็จะนำผู้ติดตามของเรานะครับ มาที่ Community นะครับผม แล้วเราก็โพสต์สินค้าของเราเข้าไปในนี้นะครับ เพื่อให้ผู้ติดตามเขาเข้ามากดคลิกลิงก์ Affiliate หรือว่าเกิดการซื้อขายสินค้าผ่าน Community ของเรานะครับ เราก็มาดู Community ของช่องนี้กันนะครับ เนี่ยครับ เพียงเขาโพสต์ภาพภาพเดียวนะครับผมเป็นภาพมีมนะครับ มียอดไลค์สูงถึง 12,000 ไลค์เลยนะครับ แล้วเขาก็ยังสร้างโพลใน Community ของเขานะครับ เพื่อให้ผู้ติดตามมาโหวตเล่นกัน มีจำนวนคนเข้ามาโหวตถึง 180,000 คนเลย ไลค์ 2,000 กว่าไลค์นะครับ คอมเมนต์อีก 200 กว่าคอมเมนต์ ผู้ติดตามในช่องเขาเนี่ยก็มีส่วนร่วมกันเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมเราก็นำลิงก์ Affiliate นะครับผมมาโพสต์ หรือว่าใครมีสินค้าเนี่ยก็นำสินค้าของตัวเองนะครับมาโพสต์ในนี้นะครับ เราก็ไปดูขั้นตอนการสร้างรายได้จาก YouTube Short กันเลย อย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปหาคลิปวิดีโอมาก่อน ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ การที่เราไปเอาคลิปวิดีโอของคนอื่นมาทำเนี่ย ทางที่ดีที่สุดนะครับ เราจะต้องใส่เครดิตให้เขาด้วย ผมจะแนะนำให้นำคลิปจากต่างประเทศมาทำมากกว่านะครับ เนื่องจากคลิปของคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้คลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยไปโผล่ในช่องของคนอื่น ให้เราใส่เครดิตให้เขาด้วยนะครับ เป็นชื่อช่องของเขา หรือว่าช่องทางการติดต่อของเขานะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ชอบนะครับผมที่เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องโปรโมทอะไรนะครับผมมีคนอื่นนำคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยไปโปรโมทให้หรือใครนะครับที่เคยทำแนวนี้มาก็สามารถไปดูดคลิปจากประเทศจีนมาทำได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็จะลองทำเป็น Top 10 Goalkeeper Save แล้วกันนะครับ ก็ผมก็จะมาที่ปุ่มแชร์นะครับผม กด Copy Link ของเขานะครับ แล้วก็มาที่ Google นะครับผม ก็ดาวน์โหลด MP4 YouTube นะครับ ลองเว็บไซต์นี้นะครับ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่ Canva นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย YouTube Short นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ Create นะครับ แล้วก็มาอัปโหลดคลิปวิดีโอที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ โอเคครับ พออัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาตัดนะครับผม เลือกช็อตที่เราต้องการตัดเอาไว้สัก 30 วิถึง 60 วินะครับ เนื่องจาก YouTube Short เนี่ยความยาวที่เขาให้สร้างนะครับ สูงสุดได้เพียง 60 วิเท่านั้นเอง ก็พอได้นะครับ กดคลิกขวานะครับ Split Page นะครับ ส่วนตรงที่เหลือเยอะๆนะครับ เราก็ลบทิ้ง ลบทิ้งครับ เราก็เลือกจุดที่เราต้องการก็พอ หลังจากนั้นนะครับ ก็ขยายนะครับ ให้เต็มจอนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยถ้าใครจะมาตกแต่งตัวหนังสือนะครับ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับผม ก็ตรงมงกุฎนะครับ ฟอนต์นี้เราจะต้องอัปเกรด Canva เราให้เป็นโปรก่อนนะครับ เราถึงจะใช้ได้ ฟอนต์ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
I think he saw that late,
โอเคครับ ก็ประมาณนี้
He did. It's a lovely strike. He just shifts the ball to the right. He
พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่แชร์นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ ไฟล์ type ให้เราเลือกเป็น MP4 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย พอคลิปดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปอัปโหลดใน YouTube Short ของเราได้แล้วนะครับ หรือว่าง่ายๆนะครับ เราก็ไปเอามาจาก TikTok ก็ได้ อย่างเช่นคลิปนี้นะครับเราก็กดแชร์ กดคัดลอกลิงก์นะครับ เราก็เข้ามาที่ Google แล้วก็โหลดวิดีโอจาก TikTok ไม่มีลายน้ำก็เอาลิงก์มาแปะนะครับ กดดาวน์โหลด ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ได้คลิปมาแล้ว พอเราทำคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปอัปโหลดใน Shorts ผมก็จะแนะนำนะครับผมวันหนึ่งเราก็อัปโหลดไปสัก 3-5 คลิปก็ได้นะครับ ถ้าใครขยันก็สามารถอัปโหลดได้เยอะกว่านั้นนะครับ การอัปโหลดคลิป Shorts เนี่ยผมก็จะไม่สอนนะครับผมเพราะว่ามันง่ายมาก ถ้าใครทำในคอมก็กดสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ อัปโหลดวิดีโอ แต่ถ้าในมือถือเนี่ยก็กดตรงสร้างวิดีโอ แล้วก็เลือกเป็นอัปโหลดวิดีโอ Shorts นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการหาเงินนั่นเอง ใครที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็น Affiliate แทนนะครับ การทำ Affiliate เนี่ยเราก็แค่เป็นตัวกลางนะครับที่ช่วยโปรโมทสินค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาเจอสินค้าของร้าน จากนั้นทางร้านค้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้เรานะครับเมื่อลูกค้าเกิดการซื้อขาย Affiliate เนี่ยก็จะมีหลายเว็บไซต์นะครับผมทั้ง Accesstrade Ecomobi Shopee Lazada ต่างๆ ก็ใครที่ทำ Affiliate เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถไปนำสินค้ามาขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เป็นนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็น Accesstrade นะครับ เนื่องจากเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ Affiliate ที่มีชื่อเสียงนะครับในไทยแล้วก็มีสินค้าเยอะ ก็ให้เราพิมพ์ Google นะครับผม Accesstrade Affiliate แล้วก็คลิกที่ลิงก์แรกก็มากดสมัครฟรีที่นี่ ถ้าหน้าเว็บไซต์ของใครนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็มาเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นส่วนบุคคลนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิก ก็พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมให้เข้ามาที่แคมเปญนะครับ แล้วก็ข้อเสนอเราก็มาค้นหานะครับ สินค้าที่เราอยากจะนำไปโปรโมท ยกตัวอย่างเป็น Adidas แล้วกันนะครับ เราก็มาลองอ่านคำอธิบายนะครับ ว่าเขามีรายละเอียดยังไงบ้าง ค่าคอมมิชชั่นนะครับผม 4.2% เงื่อนไขการอนุมัตินะครับ เมื่อการซื้อขายเสร็จสมบูรณ์และจ่ายเงินเรียบร้อย เงื่อนไขการปฏิเสธ เมื่อมีการยกเลิกสินค้า การซื้อขายไม่สมบูรณ์สินค้าไม่ได้รับคอมมิชชั่น เช่น Yeezy High Product เขาก็จะบอกนะครับว่าบางสินค้านะครับที่เขากำหนดก็จะไม่มีค่าคอมมิชชั่นให้ เราก็ลองกดเข้าไปดูลิงก์เขานะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Adidas Thailand เลยนะครับ เมื่อมีลูกค้าเนี่ยคลิกผ่านลิงก์ของเราแล้วเกิดทำการซื้อขายในเว็บ Adidas Thailand เนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผม 4.2% เราสามารถสมัครเป็น Accesstrade Influencer ได้นะครับ ก็สินค้าก็จะมีให้เลือกตามนี้เลย อันนี้ก็จะทำง่ายนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ใช้เป็นมือถือก็จะทำง่ายนะครับ เพียงแค่เราค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เราอยากขายนะครับ อย่างเช่นรองเท้า ขาย 249 บาท ค่าคอมมิชชั่นคืนให้เรา 1.94 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกสินค้าที่เราชอบที่เราถนัดนะครับผม Canva เว็บไซต์ตัดต่อฟรีกับ Accesstrade ที่เราจะไปทำ Affiliate เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับพอเราลงคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน หรือว่าผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้ของ YouTube แล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับแถบชุมชนเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้น เราก็ค่อยมาโพสต์นะครับผมลงไปในชุมชนของเรา แล้วเราก็แนบลิงก์ Affiliate ของเรานะครับติดเข้าไปด้วย แต่ถ้าใครมีสินค้าของตัวเองเนี่ยก็เอารูปเอาลิงก์สินค้าลิงก์ร้าน Shopee TikTok Shop อะไรต่างๆ ก็สามารถนำมาแปะในนี้ได้ รายได้อีกทางหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นรายได้ขั้นสุดท้ายนะครับรายได้จากสปอนเซอร์หรือแบนเนอร์นั่นเองนะครับถ้าเรามียอดเข้าถึงในชุมชนของเราเยอะเนี่ยเราก็สามารถไปโปรโมทช่องของเรายกตัวอย่างเช่นเราก็รับโพสต์ให้แบรนด์นี้รับโพสต์ให้สินค้านี้ก็คิด1โพสต์ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้ตรงนี้นะครับให้เรามาใส่ที่อยู่อีเมลของเราด้วยคำอธิบายตรงนี้นะครับเราก็เขียนไปเลยนะครับคลิปวิดีโอไหนเนี่ยที่เราไปเอาของช่องอื่นมาแล้วเจ้าของช่องเนี่ยเขาต้องการให้เราลบคลิปก็สามารถติดต่อที่อยู่อีเมลตรงนี้ของเราได้สุดท้ายที่ผมจะฝากถึงทุกคนนะครับก็ให้เรานึกไว้ว่าเราไม่ได้ต้องการจะเอายอดวิวที่สูงใน YouTube Short เนี่ยเราต้องการผู้ติดตามช่องเราให้เยอะที่สุดนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป